แกจะเข้า sandbox ทำไม นั่นมันของผู้เพิ่งเริ่มธุรกิจไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ แต่หนูอยากเริ่มเองจากศูนย์
ทำไมยังไม่มีใครมาประชุมอีกถึงเวลาประชุมแล้วไม่ใช่เหรอ
คือวันนี้มีคนมาประชุมแค่นี้ค่ะ
ฮะ หมายความว่าไง
สรุปประชุมวันนี้ส่งให้ด้วยนะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ทิ้งออฟฟิศหรูๆเพื่อมาทำงานเร่ร่อนไปทั่วแบบนี้ ดูไม่โปรเลยนะ
แค่ชั่วคราวค่ะแม่ เดี๋ยวพอเข้า sandbox ได้เนี่ย เดี๋ยวหนูก็ย้ายไปอยู่ sandbox
แกจะเข้า sandbox ทำไม นั่นมันของผู้เพิ่งเริ่มธุรกิจไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ แต่หนูอยากเริ่มเองจากศูนย์ ไม่อยากพึ่งเส้นพ่อแล้ว
นี่อยากกลับไปลำบากดิ้นรนเหมือนตอนเป็นเด็กหรือไง แกจะทิ้ง connection ที่มี แกคิดดีแล้วเหรอ นี่ฉันยังมองไม่เห็นเลยนะว่าอนาคตมันอยู่ตรงไหนอะ
แต่ถ้าหนูยังพึ่งเส้นพ่ออยู่เนี่ย ทุกคนรวมถึงแม่ ก็ไม่มีใครยอมรับความสามารถหนูจริงๆ หนูอยากพิสูจน์ตัวเอง
แกคิดว่ามันง่ายนักหรือไง ทำไมแกต้องทำให้ฉันเป็นห่วงแกด้วยนะ
ถ้าแม่เป็นห่วงหนูจริงๆเนี่ย แม่แค่ให้กำลังใจหนูแบบที่ทำกับดรีมก็พอค่ะ